ก็สรุปว่าเราจะอยู่ที่ร้านตรงนี้ครับเพื่อนๆนะเนี่ยเราจะ กินข้าวตรงนี้ครับ เพื่อนๆเขาจะสั่ง เป็น chicken ดูป้ายก่อนเป็น chicken biryani เนี่ยเป็น Bombay fast food ครับเพื่อนๆฮะเนี่ยฮะ
ठीक है, एक rice
Hello brother, hello bro, hello brother, 20 rupees हमसे प्लीज यार, कुछ खाने के लिए पैसे नहीं है।
Sorry,
20 rupees हमसे।
200 rupee for you, for you. Why?
हाँ, खाने के लिए।
Why, why, why? You hungry?
Eating food.
You hungry? ไม่ไม่ไม่เนี่ยมีเพื่อนคนอินเดียคนนี้เขาจะมาขอตังค์บอกว่าขอ200รูปี อยู่ดีๆก็มาขอตังค์200รูปีเฉยเลย ก็เลยบอกว่าอ่ะคุณหิวหรือเปล่า ถ้าคุณหิวคุณกินข้าวได้ คุณจะกินข้าวหรือเปล่า ถ้าหิวเราจะเลี้ยงข้าวเขาแต่เขาบอก เขาไม่กินข้าวเขามาขอเงิน <laughs> ประมาณเนี้ย
Enough.
โอเค if you hungry you tell me. Okay, if you hungry you tell me.
No. You say you want to eat fried rice or chicken biryani rice?
ก็ยังอยู่ที่ละแวกของตึกโคโลเนียลตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ ก็เนี่ยจะมีชาวอินเดียเข้ามาโบกไม้โบกมือให้เรื่อยๆ รู้สึกไม่เหงาครับเพื่อนๆที่เรามาเที่ยวอินเดียเพราะว่าคนอินเดียเขาจะชอบกล้องชอบเล่นกล้อง ผมชอบตึกนี้มากๆ เป็นตึกสมัยเก่ายุควิกตอเรีย ยุค อาณานิคมอังกฤษปกครองที่เขาหลงเหลือไว้ ว่ากันว่ามุมไบก็เปรียบเสมือนลอนดอนลอนดอนแห่งเอเชียครับเนี่ยฮะก็จะประมาณนี้ฮะตึกที่มุมไบฮะก็ชอบตึกตรงนี้มากคลาสสิกมาก โอเคฮะเราจะเดินเที่ยวย่านตลาดเฮ้เขามี the name of a joke
This is CST, Chhatrapati Shivaji Maharaj
อ๋อชัตปาตีอ๋อชัตปาตี
in the eating,
market and ชัตปาตี
yeah, eating market, yeah.
Eating market and ชัตปาตี street walk ก็เป็นถนนคนเดินครับเพื่อนๆฮะตรงนี้ เป็นถนนคนเดินที่เรียกว่าฉัตรปาตี เนี่ยฮะถนนคนเดินฉัตรปาตีwalking street ครับ ตรงนี้ครับ
What you want
ฮะ
What do you want to eat?
Eat
Yeah.
for me everything.
You want to non-veg? Of course.
I don't mind, I don't mind. โอเคเนี่ยมาดูร้านอาหารเพื่อนมันจะชวนมากินอาหารตรงเนี้ยฮะ
Huh?
เพื่อนมันจะมาชวนกินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เป็นโดซาเป็นโดซาเป็นซาโมซานะที่อินเดียก็จะนิยมกินโดซาแล้วก็ซาโมซาตอนเนี้ยฮะก็อย่างที่บอกคือมาอินเดียคุณก็ต้องเจอเสียงแตรแบบนี้ฮะที่อินเดียแตรต้องดีเบรกต้องดีนะฮะว่ากันว่าเราจะได้ยินเสียงแตรทุกๆ3 วินาทีโอเคโอเคเพื่อนเพื่อนจะชวนมากินร้านนี้
What do you want to eat? You want to eat rice?
โอเค for me rice โอเค fried rice นะ
Yeah.
fried rice you have โอเค
Fried rice? Fried rice, eh?
Fried rice.
Chicken biryani. You want to eat biryani? Chicken biryani, some?
Yeah, I can.
Okay.
โอเคโอเคเพื่อนก็จะสั่งไอ้ chicken บี
Chicken biryani, yeah. This is
เพื่อนก็จะสั่ง chicken biryani ให้โอเคโอเคชิคโอเค
क्या rate है chicken biryani का?
ก็สรุปว่าเราจะอยู่ที่ร้านตรงนี้ครับเพื่อนๆนะเนี่ยเราจะกินข้าวตรงนี้ครับ เพื่อนๆเขาจะสั่งเป็น chicken ดูป้ายก่อนเป็น chicken biryani เนี่ยเป็นบอมเบย์ฟาสต์ฟู้ดครับเพื่อนๆฮะเนี่ยฮะ
और ठीक है, तो एक राइस कर लीजिए।
Hello brother, 20 rupees help है प्लीज यार, कुछ खाने के लिए पैसे नहीं है।
Sorry,
20 rupees help.
200 rupee for you, for you. Why,
खाने के लिए।
why, why, why you hungry?
Eating food.
You hungry? ไม่ไม่ไม่เนี่ยมีเพื่อนคนอินเดียคนนี้เขาจะมาขอตังค์บอกว่าขอ200 รูปี อยู่ดีๆก็มาขอตังค์200 รูปีเฉยเลย ก็เลยบอกว่าอ่ะคุณหิวหรือเปล่า ถ้าคุณหิวคุณกินข้าวได้ คุณจะกินข้าวหรือเปล่าถ้าหิวเราจะเลี้ยงข้าวเขาแต่เขาบอกเขาไม่กินข้าวเขามาขอเงิน <laughs> ประมาณเนี้ย
Enough.
โอเค if you hungry, you tell me. Okay, if you hungry, you tell me.
No. You say you want to eat fried rice or chicken biryani rice? Actually, chicken biryani rice it's over. You have a chicken rice plate.
โอเค
Paratha. The last time you were eating my shop,
<laughs> Yeah.
paratha, chicken and rice.
โอเคพาราทาก็ได้
Yeah. So you want to eat chicken rice plate or chicken biryani or chicken fried rice? What do you want to eat?
Chicken biryani.
Chicken biryani. Chicken biryani, it's not there. He's saying chicken thali, chicken thali.
อ๋อโอเคโอ เค
You want to eat paratha and rice and all?
Yeah, โอเคเนี่ยโอเค I don't mind.
Okay.
I can eat. ก็เราจะกิน chicken paratha
Chicken paratha and
paratha paratha
chicken and rice and paratha
อืม อ่าอ่าอ่า
and all mix.
โอเค
Yeah.
ก็สรุปว่าเราจะกินข้าวผัดที่มันผสมไก่ครับเพื่อนๆผสมไก่แล้วก็จะมีแผ่นแป้งก็เรียกว่าแผ่นพาราทานะฮะที่เพื่อนเขาสั่งให้แต่ว่าเพื่อนเขากินกับผมไม่ได้เพราะเพื่อนเขาเป็นมังสวิรัติเพื่อนเขาเป็น vegetarian
Vegetarian. No, I'm also non-vegetarian, but today I'm eating veg.
โอเคโอเคเขาบอกว่าไม่ได้เป็นเวจอะไรหรอกแต่ว่าเขาส่วนใหญ่คนอินเดียเขาจะไม่ทานเนื้อสัตว์ครับแต่เราต้องทานครับเพื่อโปรตีนให้กับร่างกายครับเอาละครับก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็ขอเวลากินข้าวก่อนแล้ว see you next break นะครับ see you bye.